สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราก็จะพาคุณแม่มาเที่ยวกันที่หัวหินถิ่นของเรา รอบนี้เราก็จะมารีวิวที่พักกันที่ Navyphirom Hua Hin นะคะ รอบนี้คุณแม่จะเป็นคนรีวิวเองเลยค่ะ
นี่นาวีภิรมย์นะคะ ท่านผู้ชม VIP ค่ะ ที่หัวหินนะคะ นี่ห้องของเรา วันนี้เรามาพักที่นาวีภิรมย์ ดูเก่าไปนิดแต่ก็ โอเคนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ห้องรับแขก ถัดจากห้องรับแขกก็เป็นห้องนอน นี่ให้ดูทะเลนะคะนี่ดูทะเล ชายหาดของเรา
แหมตากล้องของเราขยันขันแข็งจริงๆเลยค่ะ
พ่อโอนะคะ นอนฟังเสียงคลื่นถ้าเปิดหน้าต่างก็คือฟังเสียงคลื่นเลย เตียงอาจจะเลอะไปหน่อยนึงนะ นี่คนขับรถเหนื่อยมากนอนเต็มที่เลยปิดตรงไหน นี่บรรยากาศนะคะเสร็จสิ้นจากการ ทานขนมจีนเจ๊รุ่งแล้วนะคะ นี่บรรยากาศของหัวหินนะคะกำลังจะเดินลงทะเล ถนนอะไรเนี่ยแนบเคหาสน์
แน่เลยค่ะ
จะไปทะเลเหรอ
อืมไปไหม
มันก็เหมือนบ้านเราโรงแรมเราแหละ
มันมีสะพานปลาไง
เหรอ
ไปไหม
ไม่ไป นี่บรรยากาศตลาดใกล้ๆโรงแรมนะคะ มากิน ขนมจีนเจ๊รุ่งสมใจนะ กับลอดช่อง ขึ้นชื่อของหัวหิน ออกมาจากโรงแรมเรานิดเดียวเอง ตรงนี้เป็นบรรยากาศตรงหน้า ทางเข้านาวีภิรมย์นะคะ นี่บรรยากาศทางเข้านะคะ เดี๋ยว นี่ถนนแนบเคหาสน์ แล้วตรงนี้เป็นร้านติ่มซำ เช้าๆจะมีติ่มซำ ตอนนี้ปิดแล้วค่ะ แล้วเช้าจะมีติ่มซำภูเก็ต ไม่รู้อร่อยป่ะ นี่ทางเข้า คุณผู้ชมดูนะคะ บรรยากาศใส่งอก เนี่ยมาอีกแล้วอย่าลืม <laughs> เนี่ยสถานีอุทกศาสตร์
นี่
แล้วเลี้ยวซ้ายไปเป็นนาวีภิรมย์
เขาวิ่งออกกำลังกายกัน
เขาก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะเลย เนี่ยบรรยากาศในกรมอุทกศาสตร์นะคะติดกับนาวีภิรมย์ มีปืนใหญ่ด้วย นักเรียนมาวิ่งกันใหญ่เลย เราก็เดินทะลุออกมาถึงชายหาด ตรงนี้จะเป็นสะพานปลา นกเต็มเลย ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ หน้าฝนเลยทะเลไม่สวย เดินไปเดี๋ยวจะเดินไปที่พักเรา
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เดินเลาะริมชายหาดมาเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้เราจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงคลื่น ของทะเลหัวหินกันค่ะ
ที่พักเราค่ะ ถ่ายจากทะเลเข้ามา นู่นห้องพักเรา เดินมาดิปุ๊บ มีเรือหาปลาด้วย นาวีภิรมย์ เดี๋ยวเย็นๆเราจะมานั่งทานข้าวกันตรงนี้นะ ฟังเสียงคลื่น ดูท้องฟ้าเมฆมาอีกแล้ว
ค่ะ หลังจากที่เราเดินรอบๆโรงแรมกันแล้ว เราก็กลับมารีวิวตรงพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมกันอีกทีนะคะ
มา ได้ยัง
ได้แล้ว
อันนี้ข้างล่างนะคะด้านล่างของนาวีภิรมย์นะคะ ท่านผู้ชมมาดูริมทะเล มาชมชายหาดนะคะ ไม่ตกนะ นี่ชายหาดของเราหน้าโรงแรม ได้ยินเสียงคลื่นนะมีนกเยอะเลยนกอะไรปุ้ม
ไม่บอก
นี่ นั่นโรงแรมอะไรนี่ ตรงนี้ที่ทานกาแฟ นี่ที่พักของเราอยู่ห้องชั้น2ครั้งที่แล้วมาพักชั้นบนสุด มีป้ายนาวีภิรมย์ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะคะเนี่ยน่าเล่นมาก เขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะหา ชุดว่ายน้ำมาเล่น เนี่ยชมทะเลได้ทุกห้องเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้จะมี coffee shop นี่ที่ทานกาแฟ นาวีภิรมย์ หัวหินดิสอะไรเนี่ย
แล้วพอตกเย็นเราก็มานั่งรับประทานอาหารกันริมทะเล เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ เอาไว้อยู่ในความทรงจำกันค่ะ อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ ทำให้มื้อนี้ของเรามีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะ ที่ถ่ายจากห้องเรานะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย สวยมาก
เช้ามาคุณแม่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเองเลยค่ะ เก็บบรรยากาศยามเช้ามาให้เราดู ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆเลยค่ะ
มีเรือหาปลาด้วย อากาศดีมาก
มื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด อาหารอเมริกัน หรือว่าข้าวต้ม อาหารมากันเต็มโต๊ะเลยค่ะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาที่ สถานีรถไฟหัวหินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ สถานีเก่าแก่
คราวนี้คุณแม่ขอแวะที่สถานีรถไฟหัวหิน
เป็นไง
เพื่อนึกถึงตอนสมัยเด็กๆ ที่ได้นั่งรถไฟมาเที่ยวที่หัวหินค่ะ
เดินได้ป่ะ ที่พักพนักงานรถจักร ไปเดี๋ยวเราพาเดินชม ที่ประทับรอรถไฟของ พระมหากษัตริย์ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ
แม่ไม่เอาคล้องนะข้อมือเหรอ
สถานีหัวหิน สวยไหม เราไปเดินชมกัน ปุ้ม
นะ อะไร
เมื่อกี้มันขึ้นอะไร
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยหล่นท่อเนี่ยถลอกเลยอ่ะ
ขาพลิกเหรอ
เออมันรู้สึกขามันแป๊บแป๊บ
ตั้งสถานีรถไฟหัวหินนะคะ เก่าแก่เลย มันมีคนเขาไม่ให้ถ่ายคน บรรยากาศนะคะบรรยากาศภายในสถานี นี่ มีระฆังดั้งเดิม ระฆังดั้งเดิม เจ็บไหม <laughs> ขาพลิก เท้าพลิก ตรงนี้เขากำลังสร้างอะไร
นี่ เขามีป้ายบอกไปเนี่ยไปกรุงเทพกับสุไหงโกลก หลายป้าย
ใช่
มายัง
เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนค่ะ
ที่เรามองเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะคะมุมขวามือก็คือสถานีรถไฟแห่งใหม่อะค่ะ
เขากำลังสร้างอะไร ถามใครดี
ที่สร้างขึ้นเป็นทางรถไฟยกระดับเพื่อข้ามแยกต่างๆภายในตัวเมืองหัวหินค่ะ ค่ะ แล้วทริปนี้เราก็ทิ้งท้ายเป็นภาพบรรยากาศของสถานีรถไฟหัวหินนะคะ เพื่อนึกย้อนถึงคนบางกอกได้นั่งรถไฟมาเที่ยวสถานตากอากาศหัวหินค่ะ เป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทริปพาคุณแม่เที่ยวหัวหินของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ